อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ตรงเนี้ยเรายังไม่ confirm สักเท่าไหร่ เพราะเขายังปิดในกรอบ แต่ด้วยความว่าเราปิด upper half หรือ ห้าสิบ ข้างบนในส่วนของ เอ่อ bearish เอฟ วี จี มีโอกาสนะครับที่มันจะ get มันจะโดน raid หรือเดินทะลุเลยนะครับ อาจจะมีโอกาสที่จะรับไม่ได้นะครับ อืม อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ อันนี้มัน <laughs> จะจรวดไหม ไม่รู้ <laughs> นะครับ วางเล่นๆนะครับ นี่ขนาดวางเล่นๆนะ แต่เข้าจริงเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่า trade setup ของเรานี่จะได้ไหมนะครับ มองว่า หนึ่ง นะครับ narrative ของเราตอนนี้เนี่ย จะเป็นลักษณะของ อ่า New York continuation นะครับ อืม ก็ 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 เออตั้งแต่ ซี พี ไอ มันเฉลยมาก็กราฟมันก็รั่วไปหมดเลยนะครับ อืม มันรั่วไปหมดเลยจ้าตอนนี้ ทั้ง จี ยู และ อี ยู นะ เพราะว่า เอ่อ ด้วยความว่า Dollar Index มันลงเนาะ แล้วก็ในส่วนของ Treasury Treasury มันก็ เอ่อ Treasury อ่ะมันลง ไม่ผิด เอ้ย ไม่ใช่ Treasury เนี่ยมันขึ้น อืม Treasury ขึ้นนะครับ แต่ว่าด้วยความว่า Order Flow ของเขาเนี่ย มันยังอยู่ในลักษณะของ bearish แต่ด้วยความว่า เออ มันอาจจะเป็นในลักษณะของ reversal ก็ได้นะครับ ในส่วนของวันพุธนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ yield นะฮะ ก็ลง พอ yield ลง ดี เอ็กซ์ วาย ก็ต้องลงนะครับ มักจะเป็น มักจะสัมพันธ์กันแบบนี้เสมอนะครับ หาก A ยู เอส ดี ลงเท่านั้นแหละครับ ที่เหลือก็ระเนระนาดกันไปหมด <laughs> นะฮะ ชึบ โอ้โห เวอร์ ตรงนี้เวอร์ โอ้ เวอร์ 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 นะครับ เวอร์ เวอร์จริง ขนาด อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่งนะฮะยังไม่รอดนะฮะ แต่ก็ไม่รอลุ้นก็มาลุ้นกันต่อนะครับ Order Flow ตอนนี้ยังอยู่ใน bullish แน่นอนนะครับ Narrative เราเนี่ยอยู่ในลักษณะของ London เอ่อ New York Continuation นะครับ แล้วก็ด้วยความว่าก่อนที่ ซี พี ไอ เขาจะออกอะกราฟมันค่อนข้างที่จะวิ่งแบบสับ สับสับก็หมายถึงว่าเออวิ่งขึ้นวิ่งลงอะ มันอยู่ในช่วงของ consolidation หรือช่วงอ่าช่วงพักราคาหรือช่วงสะสมราคาอยู่นะครับ มันรอให้ ซี พี ไอ เฉลยว่าเออ ซี พี ไอ เนี่ยเลือกที่จะไปทางไหนมากกว่ากัน พอ พอเราคิดได้แบบเนี้ยเออเราก็จะรู้ว่าเออถ้าสมมติว่ากราฟช่วงที่กราฟมันวิ่งอยู่อะ แล้วช่วงก่อนข่าวออก ราคามันวิ่งเหมือนจะวิ่งแบบสับๆ ตรงเนี้ยเดาไงก็เดาไม่ออกหรอกนะครับว่ามันมีโอกาสที่จะไปทางไหนมากกว่ากัน ดีไม่ดีเนี่ยพวก โอ บี Demand Supply พวกเนี้ย เอฟ วี จง เอฟ วี จี เนี่ย รับไม่อยู่ ไอตอนแรกเราคิดว่าเอ้ยมันจะรับได้รับได้รับได้ แต่ดันรับไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงของ consolidation ที่เหลือนะครับ ถ้าอยาก confirm จริงๆเนี่ยรอรอกราฟเฉลยอีกรอบหนึ่งดีกว่า รอข่าวเฉลยอีกรอบหนึ่งว่าเออมันเคลื่อนที่ไปทางไหนมากกว่ากันอืมดังนั้นตรงนี้ได้ความว่า พวก อี ยู แล้วก็ทองอนะฮะมันก็ค่อนข้างที่จะ ซี พี ไอ นะครับ มันก็เลือกที่จะไปทางฝั่ง bullish order flow หรือไปลักษณะของฝั่งขึ้นนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน confluence ที่จะเป็นตัวกระตุ้นหรือ trigger ที่เรากล้า เสี่ยงออก order B กันนะครับช่วงนี้ อืม แต่ว่าช่วงนี้มันเล่นกับความรู้สึกผมนะครับ <laughs> มาเล่นกับความรู้สึกผมนะครับ กราฟค่อนข้างที่จะวิ่งแบบสับๆอีกรอบนึงนะครับ กลับมาวิ่งแบบสับๆอีกรอบนึงนะครับ โคตร มากเลยฮะ <coughs> ดังนั้นตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในลักษณะของ weak low แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นของ weak low นะครับ ราคาก็มีโอกาสนะครับที่จะมาลงมา sweep แล้วก็เกิดลักษณะของ rejection ไปได้นะครับ target ของเราก็จะเป็นในลักษณะของ buy side liquidity ในส่วนของ สองหกเก้าสาม นะครับ ที่ผมมองว่าเขามีโอกาสที่จะไปณตอนนี้นะครับ buy สุด Okay, nothing wrong with that นะครับ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ เอาตรงเลยนะครับ นะครับ ถ้าอีกหนึ่งนาทีตรงนี้นะครับ ปิดเหนือกว่า bearish เอฟ วี จี ของเราได้ในส่วนของ time frame หนึ่งนาทีเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น act as inversion เลยนะครับ เป็นตัวกลับด้านแล้วนะ inversion one minute ดูดีว่ามันจะเล่น มันจะเล่นกับความรู้สึกผมปะอ่ะ ราคากลับมา retest อีกรอบหนึ่งนะครับ กลับมา retest ในส่วนของ inversion เอ็ม วัน นะ เอ็ม วัน ก็ one minute นะครับ <laughs> อย่า อย่าสับสนกับรายเดือนนะ โอเค แต่ก็อย่างที่เราบอกกันนะครับว่ามีโอกาสนะครับที่จะมา sweep ในส่วนของ weak low ทั้ง ทั้งสองอันข้างล่างนะครับ ที่จะเป็นไปได้ แล้วก็เป็นเหมือนตัว trigger นะครับ ที่จะทำในลักษณะของ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะครับ มาเคลียร์ในเรื่องของ แอล คิว แล้วก็เป็นในลักษณะของเป็นเชื้อเพลิงนะครับ เป็นการเอามาเอา liquidity ด้วย อืม พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ไม้นี้ก็ target ของเรา ห้าร้อยกว่าจุดนะครับ ช่วงนี้มันเล่นกับความรู้สึกผมเยอะอยู่นะ <laughs> นะ เอาเว้ย เอาเว้ยนะครับ ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางแล้วพี่ ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางแล้ว นะฮะ จะ F ของแล้วนะฮะ จะ F ของแล้ว ช่วงนี้ B ได้เลยนะครับ สำหรับทองอนะครับ แต่ เอส แอล ก็ต้องประมาณ สามถึงสี่ร้อย จุด B ของ เออ B ได้นะครับ ใครที่แบบเก็บกำไร ร้อยถึงสองร้อย จุดอะตอนเนี้ย ที พี แล้วนะครับ ในกลุ่ม ในกลุ่มผมน่าจะ ที พี แล้วนะครับ แต่สำหรับผมนี่ยังไม่สุดนะครับ <laughs> ยังไม่สุด ต้องรอ รอให้เขาชนก่อนนะครับ ดูครับ ดูเขาเล่นกับความรู้สึกเรานะฮะ ใครที่ อ่า ดูกราฟอยู่นะครับ เข้าไปที่ เข้าไปดูที่ เอ่อ Go นะครับ เอ็ม วัน นะครับ หรือ one minute นะครับ ช่วงนี้กราฟจะวิ่งแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็ค่อนข้างที่จะว่า doesn't make sense it doesn't make any sense ตรงนี้นะครับ เขามีการมา reject โดน reject ก็เพราะตรงนี้ครับ เรามีในลักษณะของ one minute bearish เอฟ วี จี ตรงนี้นะครับ ถ้าปิดเหนือได้ฟินนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถ cut profit ของเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ แล้วก็ break even นะครับ เราสามารถตั้ง break even ในตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือไม้เนี้ยเราก็ win win แล้วอะนะครับ ปิดประตูแพ้แล้วนะครับ แต่สำหรับคนที่อาจจะเชื่อมั่นว่า เอ้ย โค้ชมันคิดว่าแบบมีโอกาสที่จะไปต่อมากนะ ก็ปล่อยได้เลยนะครับ แต่ เอส แอล ก็ต้องเผื่อๆนิดนึงนะครับ สามถึงสี่ร้อย จุดนะครับ ถ้าตั้งสั้นจนเกินไปนะมีโอกาสนะครับ ที่แบบพี่ตั้งไปตรงเนี้ยนะครับ ราคามีโอกาสที่วิ่งแปะลงแล้วก็มาเคลียร์ เอส แอล พี่แล้วก็กลับตัว เออ แบบนี้ก็มีนะ เรื่องตลกมากนะ มันเป็นเรื่องอะไรที่ตลกมาก เฮ้ย เก้าหมื่นแปดพัน ในส่วนของ บี ที ซี ป่ะ เราจะเห็นได้หนึ่งแสนหรือยังเนาะนะครับ <laughs> Nothing wrong with that ตามที่เราจะวิ ตามที่เราวิเคราะห์ไว้ไหมนะครับ ตั้งเซต alert ไว้ก่อนนะครับ ว่ามีโอกาสไหมที่เขาจะวิ่งไปแตะหนึ่งแสนตามที่เราวิเคราะห์ไว้นะครับ ตอนนี้เราเทรดแบบ scalping อยู่นะครับ scalping เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่ถนัดสุดละนะฮะแล้วเทรดช่วงที่มี volume ของราคาด้วยอะนะครับ เป็นเทรดช่วงที่แบบมี volume อะครับ กราฟมี volume ตั้งแต่หลังข่าวออกอะกราฟวิ่งนิดเดียวอะมันก็แบบสามสี่ร้อยกว่าจุดแล้วอะแป๊บเดียวนะ เราไม่ได้ทันหายใจเลยนะครับ กราฟเขาแบบวิ่งโหดมากอะไรเงี้ย แต่แบบกลับกันครับ ลองไปเทรดช่วงเอเชียดูนะครับ ลองไปเทรดช่วงเอเชีย หรือช่วงเช้าบ้านเราอะนะครับ time zone ประเทศไทยบ้านเราอะนะครับ ช่วงนั้นอะไม่มี volume เลยนะครับ แบบเทรดยังไงก็แบบวิ่งแบบนิดเดียวอะครับ วิ่งแบบช้ามากนะครับ อืมตอนนี้เขาก็เล่นกับความรู้สึกเราไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะกลับมา อาจจะกลับมาแดงเหมือนเดิมนะฮะ นั่นไง ตามสภาพนะครับ ตอนนี้นะครับ สายตาผมอยู่ที่ บี ที ซี นะฮะ สายตาอยู่ที่ บี ที ซี ว่า เอ้ย มีโอกาสนะ ที่มันจะไปแตะ หนึ่งแสน นะครับ หนึ่งแสน เท่านั้นที่ผมต้องการให้เห็น บี ที ซี ตอนนี้นะครับ ตามที่เราวิเคราะห์ลงไปในกลุ่ม ดูดิ อี ยู กับ จี ยู เล่นยังไง ไม่ต่างอะไรกัน นะครับ อืม กราฟมันวิ่งแบบเนี้ยนะครับ ไม่ค่อยชอบเลยนะครับ มีโอกาสนะครับที่เราจะโดน loss ก็ได้หรือ เอส แอล ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเอาแน่นอนไม่ได้เลยแหละ ช่วงหลังข่าวออกอะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ตรงนี้ระลึกไว้เสมอว่าไอ้หลังข่าวออกรุนไอ้ข่าวรุนแรงออกไม่ว่าจะเป็น ซี พี ไอ Non Farm เอฟ โอ เอ็ม ซี อะไรก็ช่างนะครับ ที่มันมีผลกระทบต่อ ยู เอส ดี อ่ะ พอมันมีผลกระทบต่อ ยู เอส ดี ปุ๊บนะครับ ไอ้คู่ที่เราเทรดอ่ะ ยังไงมันก็ต้องจับคู่กับ ยู เอส ดี ถูกต้องปะ ดังนั้นเวลาเราจะเทรดคู่ไหนที่มันเกี่ยวข้องกับ ยู เอส ดี อ่ะ แล้วช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงหลังข่าวออกอ่ะ อะไรก็จะเกิดขึ้นได้ ไอ้คิดว่า พี ดี อาร์ เอ ตรงนั้นอ่ะ ที่มันจะสนับสนุนราคาให้ขึ้นลงต่อ หากเราคิดว่ามันจะขึ้นนะครับ บางครั้งมันก็ขึ้นไปแป๊บเดียวให้เราดีใจไปสักพักหนึ่ง แต่สุดท้ายมันก็โดนตีกลับลง หรือบางครั้งไอ้ตัวไหนที่เราคิดว่ามันจะลงอ่ะนะครับ แต่พอมันลงได้สักพักหนึ่งมันก็โดนตีกลับขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้เลยนะครับ หลังข่าวออกอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างที่ผมบอกไป ในส่วนของตรงนี้ต้องมี money management ตลอดนะครับ risk criteria นะครับ บ่งบอกว่าวิธีการรับมือความเสี่ยงนะครับ ว่าควรจะรับมือความเสี่ยงแบบไหนหากเกิดในลักษณะ market condition มันเป็นไปตามที่เราวิเคราะห์ไว้หรือไม่ได้เป็นไปตามที่เราวิเคราะห์ไว้นะครับ ต้องมี risk criteria ได้เลย อืม ดังนั้นเราไปรอดูกันนะครับว่าไม้นี้เราจะเป็นยังไง <laughs> นะครับ เออเอาเลย รอนานมากไม้นี้นะครับ แค่ห้าร้อยกว่าจุดเองอะ แต่ด้วยความว่ามันวิ่ง มันวิ่งแบบสับๆอะนะครับ ไอ้ตรงนี้แหละ มันทำให้เราหงุดหงิด <laughs> ว่า เฮ้ย สรุปมันจะขึ้นหรือมันจะลงวะ อะไรเงี้ยนะครับ ช่วงเนี้ยผมโดนสับๆหลาย หลายรอบแล้วนะครับ นี่แหละคือข้อเสียของการเทรดสั้นนะครับ คือถ้าใครรอได้นี่ก็รอนะครับ แต่ถ้าใครรอไม่ไหวเนี่ยผมไม่แนะนำให้เทรดสั้นเลยนะครับ เพราะมันจะเล่นกับความรู้สึกพี่มากนะครับ ต่ำกว่า ห้า นาทีลงไปอ่ะ เล่นกับความรู้สึกพี่แน่นอนนะครับ ดังนั้นตรงนี้ต้องเลือกสไตล์ในการเทรดของตัวเองให้ได้ว่า เอ้ย มันควรเป็น ฉันควรเป็นสายเทรดสั้น หรือเทรดกลาง หรือเป็นเทรดยาวนะครับ ตรงนี้ต้องเลือกให้ออกว่าตัวเองอ่ะเหมาะกับตรงไหน จริตตัวเองอ่ะเหมาะกับตรงไหนนะครับ อะไรยังไงนะครับ ตรงนี้ต้องตกผลึกให้ออกด้วยนะครับ เออถ้าถ้าไม่ตกผลึกในเรื่องของสไตล์ในการเทรดของตัวเองอะแน่นอนว่ายังไงวันนี้เราก็เป็นเหมือนคนพายเรือวนอ่างอะนะครับ สับสนวนไปวนมาอยู่อย่างนั้นนะครับ สุดท้ายเราก็ไม่ successful ในเรื่องของตรงนี้นะครับ ดังนั้นวันนี้ถ้าเราอยากจะไปไวกว่าคนอื่นนะครับ ถ้าเราอยากจะ progress ในเรื่องของเกี่ยวกับ trading นะครับหนึ่งเลยต้องเลือกสไตล์ในการเทรดของตัวเองให้ออกนะครับ แล้วมีในเรื่องของอ่าเรื่องของโมเดลในตัวเองนะครับท่าไม้ตายของตัวเองอะ่ะอย่าเพิ่งไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ ด้วยความว่าโซเชียลมีเดียตัวนี้มันเยอะแยะนะครับ เวลาคนโพสต์อะไรอะ่ะ บางครั้งเนี่ยเวลาเราดูอ่ะเอ้ยแบบรู้สึกอิจฉาว่าเอ้ยทำไมมันทำได้วะ แต่ทำไมเราทำไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ บางครั้งเราต้องแยกกับความจริงกับโกหกไม่ออกนะว่าอันไหนเป็นความจริงหรือไม่จริงอะนะครับ ในส่วนของตรงนี้ต้องระวังมากๆเลยนะครับ แน่นอนแหละ อย่าไปรู้สึกกดดันตัวเองนะครับ ถ้าเข้ามาในวงการนี้นะครับทำให้มันเป็นเรื่องสนุก แต่ก็จะมีคนมาบอกว่า เอ้ยโค้ชมันจะเป็นเรื่องสนุกได้ไง มันเป็นเรื่องเงินเงินทองทองนะ อะไรเงี้ย ถ้าเสียเงินก็ ก็ไม่สนุกแล้วป่ะ อะไรเงี้ย แน่นอนแหละครับว่าถ้าเข้ามาในวงการนี้มันก็ต้องมีเรื่องของ money นะครับ เข้ามา แต่เขามี เอส แอล ให้เราอะเขามีในเรื่องของวิชาการบริหารเงินทุนให้เราอะทำไมเราไม่ไปเรียนทำไมเราไม่ไปศึกษา ในเมื่อเราสามารถป้องกันทุนของเราได้นะครับ ตรงนี้ต้อง take note ไว้เลยนะครับ สิ่งที่สำคัญมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญมากที่สุดนะ เรื่องของ mindset ตรงนี้สำคัญสุดๆแหละ mindset นะครับ ต้องมีความเป็นนักลงทุนด้วยนะครับ ถ้ามาเป็นแบบผีพนันอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเข้ามาในวงการเนี้ยผีพนันครอบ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 เขาเรียกว่าครอบงำแน่นอนนะครับ <laughs> อ่ะนะครับ ปิดเหนือกว่า bearish เอฟ วี จี ของเราได้ตรงนี้ละนะครับ ในส่วนของ one minute ตรงนี้ก็เป็นในลักษณะของ inversion นะครับ มาดูกันว่าเขามีการเขาจะมา test ในส่วนของ inversion เอ็ม หนึ่ง ของเราไหมนะครับ แล้วก็จะ ที พี ได้ปะนะครับ จะได้ปิด job แบบสวยๆนะครับ เออ take ไหมครับ อ่า โอเค ไม้นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ดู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 นะครับ ไม้นี้ก็ ที พี แล้วนะครับ นั่งโมตั้งนานนะครับ กว่าจะ ที พี <laughs> นะครับ เออ ที พี เออประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับไลฟ์สดวันนี้ เดี๋ยวผมต้องลงละนะครับ เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ เออ นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่อยู่รับชมรับฟังทั้งในต่อตอแล้วก็ใน private นะครับกลุ่มของผมนะครับ วันนี้ก็น่าจะ ที พี กันนะครับ โอเค เอาไว้เจอกันครั้งถัดไปครับผม สวัสดีครับ